ตอนนี้คุณหญิงแม่ก็กำลังทำการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ พระเอกหมอลำค่ะ
ค่ะ บอยกับบอยด้วยค่ะ
วัน นี้งานกี่คนคะคุณหญิงแม่
40ค่ะ
งานอะไรคะคุณหญิงแม่
งานวันเกิดท่านรองศาสตราจารย์ดรจินวัฒน์ประโคทังค่ะ
งานใหญ่มากเลยนะแม่
รองด้วยเนาะรองศาสตราจารย์
รองศาสตราจารย์เหรอคะคุณแม่
ดรจินวัฒน์ประโคทัง
ด็อกเตอร์จินวัฒน์
จินวัฒน์ประโคทังค่ะ
ปะโคทัง
ปะโคทาง
ท่านอาจารย์เคยเป็นคณบดี
เออปะโคทางอ๋อ
นั่นเองอุ้ยสายกูก็เบาถือค่ะ
อุ้ยแน่ นั่นเด
นะบ่ถือจังไหนเป็นจ้างมาหาปีแล้วเนาะ
เก็บไม้แขวน
นั่น
เก็บไม้แขวนเสร็จแล้วจะเอาอันชุด
ตรีม
ออกมาเรียงไว้
พระเอกหมอลำกับนางเอกหมอลำใช่ไหมคะคุณแม่
ชุดนี้จะออกมาเรียงไว้นี่
อันนั้นอะไรนะ
เนาะ
อยู่ที่แม่ส่งให้นะอะไรนะ บันเทิงศิลป์นะ
อ๋อบริหารบันเทิงศิลป์
พี่ตู่มันก็จะมาเปลี่ยนชุดที่เรียนเสร็จมาเรียงไว้นี่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาออกเรียงไว้เลย
เอาแฟนไม่นี่เลยค่ะ
ใช่ใช่จะง่าย
อุ้ยจะเป็นแม่เฮือนแม่ซ่านนะแม่สุภาพบุรุษ
โอ้ยบ่ได้ตัว
ชุดสีแดงแจ่มมากเลยค่ะคุณหญิงแม่
แดงแดงวาย
อยู่ว่างๆแล้วก็เก็บไม้แขวนไว้เลย
พระเอกลิเกหล่อมากเลยค่ะ
แม้นี่
อนาคอนดาเร่งเหยื่อแล้วนี่แม่
อุ้ยดูสิคะ นั่น
กราบเรียนท่านรองศาสตราจารย์ดรจินวัฒน์
เก็บไม้แขวนเลยค่ะ
ประโคทางที่เคารพครับ และต่อจากนี้ไปขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอก 100 โล
อันนี้ก็คือก็ต้องใส่หมวกไหมพรมเหมือนกันใช่ไหมคุณแม่เพื่อให้อยู่เนาะ
ไม่ใช่เพื่อให้อยู่มันจะได้มีที่ติดกิฟไง
สัญญาแสนทวีสุขครับ
อ๋อมีที่ติดกิ๊บมีที่ล็อก
ผู้ในการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานีลูกศิษย์พระอาจารย์
เจ็บแล้วบอก
วันนี้
อันนี้ก็คือ the last one นะคะคนสุดท้ายของวันนี้เลยนะคะ
มา ทำหน้าที่เป็นพระเอก 100 กิโลนะครับ มาทำหน้าที่พิธีกรให้เข้ากับบรรยากาศทีมงาน
คุณแม่ลงมือเองเลยนะคะ
65 ปีของท่านพระอาจารย์วันนี้มีทีมงานลูกๆจากราชประชานุเคราะห์
พระเอกหมอลำคนนี้จะต้องเด่นที่สุดในงานเจ้าค่ะ ยิ้มยิ้มพระเอกหมอลำยิ้ม
32 ที่มาเป็นแดนเซอร์แล้วก็
ช่องน้องครับ DiDi DiDo นะคะฝากติดตาม
การแสดงตลอดการ จัดงานในค่ำคืนนี้พร้อมกับปรุงอาหาร
ช่อง YouTube
ขอเนี้ยไปลง TikTok นะคะพระเอกหมอลำ
จากราชประชานุเคราะห์ 28 ยโสธร 32อุบลราชธานี
ยังค่ะไปหาค่ะ
และลูกศิษย์ลูกหาแห่งท่านสาธุชน
TikTok ของช่อง DiDi DiDo DiDi DiDo ค่ะ
มากันเพื่อให้เข้าสู่บรรยากาศแห่งความสนุกสนานขอเสียงปรบมือต้อนรับประธานในพิธีรองศาสตราจารย์ดรจินวัฒน์
อุ้ยสูงมากเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่คือเป็นชะนีเลยอะ
บำรุงธรรมณบัดนี้ครับ และขอกราบเรียนเชิญท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่และน้องนางหางเครื่องนางเอกต่างๆมาประจำอยู่หน้าเวทีเพื่อภาพบรรยากาศจะได้เกิดความสวยงามนะครับขอเรียนเชิญแต่งตัวสวยๆนะครับชุดหมอลำ
คนสุดท้ายของวันนี้เลยค่ะคุณหญิงแม่ คุณหญิงแม่ทุ่มเทสุดพลังเลยอะ ไหนดูสิคะ
นะครับมายืนอยู่ข้างล่างนะครับ
หล่อมากเลยค่ะเออเห็นไหมล่ะ
เรียนเชิญท่านอาจารย์อยู่บนเวทีและกล่าวเปิดงานเพื่อจะให้พบกับความบันเทิง
เอามาใส่ถุงเท้าให้พี่เขาอีแม็กมึงเป็นทาสีทาสา
นะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ เรียนเชิญครับ
เออ แม็กใส่ถุงเท้าให้พระเอกหมอลำสิคะ
เราเป็น
โชกุนโชกุนโชกุน
โอเค
ก็ต่างๆเลย
เรียน ท่าน
คุณแม่เก็บทุกรายละเอียดเลยอะ
ไป
ดูสิคะ
การจังหวัดอุบลราชธานี
ต้องเป๊ะ
ท่าน ผอเกียรติ
อุ้ยเห็นไหมล่ะ
โอเคได้เป๊ะ นี่เด้อตีบเด้อนี่มองใส่ตีบเด้อนี่เป็นความรู้ใหม่นะดีดี
ไหนไหนคุณหญิงแม่ตรงนี้บ่ช่องนี้บ่
นี่ไงนี่ตรงนี้นี่ใช่
เออมันก็ใส่ได้ได้ล่ะ
มันเป็นที่ใส่ติ๊บนี่
หมอลำ
เออ
เวลาได้
เขาก็ใส่อย่างตัวเธอ
พระเอกหมอลำเขาจะว่างอีหลีเนาะค่ะเนาะอีหลี ได้แมน
เอาถุงเท้าคนก็ใส่อะไรเดี๋ยวนี้
ต้องเป็นถุงเท้ายาวไงคะ
เท้ายาว
ใช่ไหมคะ
ดันเข้ามาเลย
ช่วยการแต่งตัวโดยคุณแม่เปิ้ลนะคะ
หญิงเปิ้ลค่ะ
เอ้ยคุณหญิงเปิ้ลค่ะ คุณหญิงเปิ้ลทุ่มเท
หญิงเปิ้ลดูแล
เอาแม่หนูลืมมาให้นี่
รับบ
ใส่ถุงเท้าเอ้า
ไม่ได้ไป
ทดูแลพระเอก
พี่จุ้ยใช่ไหมคะ
ครับ
พี่จุ้ยหล่อมากเลยค่ะ พี่จุ้ยต้องไปเป็นพระเอกหมอลำแล้วล่ะหนูว่า พวงมาลัยจะต้องแน่น แน่นเวอร์
เร็ว
โอ้ย
สวัสดีค่ะแม่ตู่
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ย
อุ้ย
ผู้ใดล่ะนี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะอันนี้แต่งด้วย
ไม่แต่ง FC จาก TikTok โอ้ยตายแล้วนี่ไง DiDi DiDo
FC จาก TikTok คุณแม่ FC จาก TikTok ค่ะคุณแม่
นี่ไง DiDi DiDo นี่ไง FC ค่ะ
มาหญิงไม่ถอดเสื้อก่อน
ชอบมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ชอบไหม
ติดตาม
ไม่ถอดเสื้อ
คะ
เราไปเก็บบักม่วงข่อยกับมาก
ถอดเสื้อ
อัน
ขอบคุณมากค่ะ
พักกระแย่งเราปลูกอยู่อันกระถางข่อยกับหูจัก บ่แม่นอันคลิปไกลไลแล้วน่ะนะ
เออนั่น สูตรคือขาดแต่สูตรนี่
ว้ายสุดตาเองด้วยค่ะ
คุณหญิงแม่ไฟกระพริบแล้วค่ะล่าสุดข้างหน้า
อีหลีน่ะบอก เอาที่หลัง
เออว่าไง
เอาที่หลังอุ้ยแสบ
ฟังไหมอ่ะ
ขาดอีหลี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะของเรา
คุณหญิงเปิ้ลกำลัง ดูแลพระเอกหมอลำนะคะ
บรรจงบรรจง
ลูกแก้วที่นี่เราแบกทวนเนี่ยเหรอ
บรรจงสวมถุงเท้าให้พระเอกค่ะ
ทำไมต้องมีการแบบว่าเหมือนเขินด้วยล่ะเจ้าคะ
ก็เขินสิคะ ก็อยู่ใกล้พระเอกใกล้เนื้อใกล้ตัวแต่เนื้อต้องตัวพระเอกเนาะ
เฮ็ดเองเลยบ่เนี่ย
แม่นค่ะ ตัดเองเขาตัดให้แล้วก็
ใจเอาอีหลี
โอเค
โอเค number one ค่ะพี่จุ้ยไหนดูสิคะอุ้ยหล่อมากเลยค่ะ คุณหญิงแม่ดูแลสิเจ้าคะเออนั่นแหละนะเออ นั่น นั่น
เอาเตยจักบาทนี่ล่ะเตยจักบาทนี่
ค่ะ เออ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 เลิศ
เราแห้งใช่เลยค่ะใช่เลย